หนูอะไปเช็คโทรศัพท์แฟนหนูไม่โอเคกับการที่แบบคุณอะดูผู้หญิงใน
อืม
Twitter แล้วแบบคือหนูไม่รู้ว่าเขาจะไป add ไลน์หรือว่าซื้ออะไรกันอันนี้หนูบอกว่าหนูไม่โอเค
อืม
แต่ว่าวันที่หนูจับได้อะหนูเห็นเขาอะวิดีโอคอล
Club Friday. รักต่อหรือรอวันเลิก
คือหนูไม่รู้ว่าเขาจะไป add ไลน์หรือว่าซื้ออะไรกันอันนี้หนูบอกว่าหนูไม่โอเค
อืม
แต่ว่าวันที่หนูจับได้อะหนูเห็นเขาอะวิดีโอคอล
ค่ะ
เป็นแชทในไลน์แหละค่ะแต่เขาอะไม่ได้ลบเขาลบในหน้าไลน์แล้วนะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีในมันตรวจในไลน์เอาได้หนูก็เลยเข้าไปดูแล้วหนูก็เจอ
อืม ค่ะ อืม
สิ่งแรกที่ทำหนูไม่ได้โวยวายอะไรนะคะหนูก็แค่รู้สึกว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับหนูอ่ะเขาเลือกที่จะโกหกว่าเขาโกหกครั้งแรกว่าเป็นแฟนเก่าของเพื่อนเขาโทรมาถามเอาเสื้อซึ่งหนูก็ว่าอ้าวแล้วทำไมต้องคอด้วยอ่ะพอทีนี้หนูก็เลยทักไปถามผู้หญิงคนนั้นแหละค่ะเลยว่าทำไมต้องโทรมาหาแฟนเรา
อืม
เขาก็บอกว่า ไปถามผัวคุณจ้าค่ะพูดแบบเนี้ย
อื
เราไม่รู้ว่าผัวคุณเป็นใครคือลูกค้าเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยเรารับวาดรูปค่ะพูดแบบนี้นะคะ
ม ค่ะ
หนูก็เลยอ้าวทำไมถึงพูดไม่ตรงกันกับที่แฟนเราพูดใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยแบบแฟนก็คือเหมือนตัวสั่นมือสั่นนะคะทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ค่ะ
หนูก็เลยว่าทำไมพูดไม่ตรงกันเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังหนูก็เลยรู้สึกว่าทำไมเขาต้องโกหกเราทำไมถึงต้องทำแบบนี้หรือว่าหนูบกพร่องตรงไหนหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม จอยจ๋าตอนที่แต่ก่อนน้องบอกว่าน้องเป็นคนที่ไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้วันนั้นอยู่ๆลุกขึ้นมาเช็คอะคะ
ใช่ มันแค่รู้สึกว่าไหนลองเช็คหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
อื
เหมือนแค่อยากลองเฉยๆอะค่ะไม่ได้มีแบบว่าเอ๊ะสงสัยหรือว่ามันมีมูลเหตุมาจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ม แสดงว่าผู้หญิงที่เขาเจอเนี่ยคือไงคะเขาไปเจอใน Twitter
ใช่ค่ะไปเจอใน Twitter แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เขาเรียกอะไรคอเสียวอะพี่เหมือนขาย
อ๋อ
อืม
ผู้หญิง
มิน่าเขาถึงเรียกแฟนเราว่าลูกค้าเขาบอกว่าลูกค้าเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม ค่ะๆ
คือแต่ประเด็นคือหนูบอกไปแล้วไงว่าหนูไม่โอเคแต่ทำไมเขาถึงยังทำ
นี่คือครั้งแรกไหมคะจอยที่เราจับได้
ครั้งแรกค่ะพี่หนูถามเขาว่าทำไมต้องทำเขาบอกว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเฉยๆมันก็แค่อยากลองหนูก็เลยบอกว่าลองทำไมต้องตั้งสองครั้งล่ะถ้าลองก็ครั้งเดียวก็จบแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือเหมือนกับเขาชำระตังค์แล้วก็ทางฝ่ายนั้นก็จะแบบส่งภาพของตัวเองมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นคอสดเลยค่ะพี่เป็น
อ๋อเป็นคอสดเลยอืมๆๆ
คอสดเลยว่าแบบถอดอะไรให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
พอคุยกับเขาเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอ่ะหนูว่าไม่หนูกะจะเลิกอะแหละแต่ว่าเหมือนกับ รู้สึกว่ามันยังขาดเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่ะ
อืม
ลองให้อภัยไปแล้วอันนี้ช่วงวันแรกๆนะคะก็เลยรู้สึกว่ายังให้อภัยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
จนเวลามันผ่านไปจนถึงวันเนี้ยเขาก็บอกว่า เขาขอโทษนะขอโทษมากๆที่ทำอะไรแบบนั้นลงไป เขาบอกว่าเขากลัวจะเสียหนูไปมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นมันไม่ทันได้คิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หนูก็เลยแบบว่าหมายถึงอันนี้หนูคิดเองนะหนูก็เลยว่าไหนลองให้โอกาสสักครั้งหนูก็ทำข้อตกลงกับเขาเลยค่ะว่าถ้ามันเกิดอะไรแบบนี้อีกอ่ะเราไม่พูดเราไม่ขอพูดอะไรนะเราจะแบบว่า มาให้มันจบกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูยังร้องไห้อยู่เลยอะแสดงว่ามันทำให้แบบหนูรู้สึกเป็นแผลในใจมากๆอะนะจอยคราวนี้ในเมื่อหนูตั้งใจจะให้อภัยก็ต้องมาลองดูกันอีกสักตั้งว่าเขาจะหยุดการที่ทำให้หนูเสียใจด้วยเรื่องแบบนี้ได้หรือเปล่าบางคนรับได้เพราะอะไรคะไม่มีเป็นตัวเป็นตน บางคนเขาโอเคซึ่งเขาคิดแบบนั้นเขาก็ไม่ผิดจอยคิดแบบนี้จอยก็ไม่ผิดเพราะว่ามันก็ยากต่อการที่จะเป็นเรื่องที่จะรับได้เป็นพี่พี่ก็รับไม่ได้เหมือนกันแต่ในเมื่อเราคุยกันแล้วและเรารู้สึกว่ามันเป็นความผิดพลาดจะเรียกว่าความผิดพลาดก็ไม่เชิงหรอกนะคือเป็นสิ่งที่เขาทำครั้งแรกแล้วจอยคิดว่าเอ้ยแต่เราทำสัญญากันไว้แล้วนะพี่ว่าถ้ามีอีกเนี่ยจอยจบเราก็ต้องมานั่งดูกันต่อไปค่ะว่าเขาจะสามารถเห็นคุณค่าของน้ำตาของหนูได้จริงๆหรือเปล่าจอยอยากถามอะไรพี่อ้อยพี่ฉอดไหมคะ
ไม่ถามนะคะเพราะว่าหนูเลือกที่จะให้อภัยเขาไปแล้วหนูจะไม่ถามว่าหนูต้องเลิกไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
สิ่งที่หนูตัดสินใจเองว่าอันต้องลองอีกสักตั้ง
<clears throat> อย่างที่บอกค่ะ สุดท้ายสมมุติว่าเราดีขนาดนี้แล้ว เขายังทำอีก เราจะได้ตัดใจได้ง่าย ๆ
ค่ะ
ไม่ต้องลังเล แต่ก่อนจะไปถึงตรงจุดนั้น แปลว่าเราต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันดีก่อน โอเคนะ ฉันเลือกที่จะให้อภัย แต่เธอก็ต้องทำให้ฉัน ไว้ใจและมั่นใจด้วย มันถึงจะเดินไปต่อได้นึกออกปะ
อืม
ถ้าหนูบอกหนูให้อภัย แต่เขาก็ยังไปทำอยู่ อย่างนี้ก็ไม่รอด หรือบอกเอานะคะ เราจะมาเริ่มต้นใหม่ แต่หนูก็ยังชวนทะเลาะเรื่องเดิมเรื่องเก่าๆอยู่ มันก็ไม่รอดอีกเหมือนกัน
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะไปทางนี้ ไปให้สุดอะจอย ทำให้มันดีที่สุดเลย แล้วถ้าเขายังทำอีก เราจะได้รู้สึกว่าโอเค ฉันทำดีที่สุดแล้ว
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. รักต่อหรือรอวันเลิก